สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน พุฒกับจุ๋ยอวดเรือนหอหลังสร้างนาน 3 ปี เรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่ได้แต่งงานกันมาสักพักแล้วล่ะครับ และก็ได้สร้างเรือนหอและคอยอัปเดตความคืบหน้ากันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทั้งคู่นั้นก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันแบบสามีภรรยาที่ถูกต้องแล้ว อย่างจุ๋ยวรัทยานินคูหากับดีเจพุฒพุทธิชัยเกษตรศิลป์ซึ่งทั้งคู่ได้พากันเก็บเงินเพื่อสร้างเรือนหอด้วยกัน โดยเรือนหอนี้ได้สร้างมาเป็นเวลา 3 ปี วันนี้ก็สร้างเสร็จและสวยหรูอลังการมากๆ โดยทางด้านจุ๋ยได้อวดโฉมภายในตัวบ้านให้ได้ชมผ่านอินสตาแกรม @วรัทยา พร้อมเผยความในใจบอกว่าส่งท้ายปีด้วยรูปความสำเร็จของบ้านหลังใหม่ เรือนหอของเราสองคนที่ใช้ความวิริยะอุตสาหะทั้งคุณพุฒและจุ๋ยในการหาเงินสร้างควบคุมการก่อสร้างจนสำเร็จในที่สุด ซึ่งได้รับความช่วยเหลือจากหลายคนรอบด้านขอบคุณมากๆนะคะ ทั้งคนที่มีส่วนช่วยให้บ้านนี้สำเร็จคนทำคนตกแต่ง ลูกค้าจากหลายๆแบรนด์ รวมถึงเพื่อนบ้านที่อดทนกับเสียงการทำบ้านเป็นเวลา 3 ปี ในที่สุดก็เสร็จจริงๆ ขอให้บ้านแห่งความสุขที่มาจากน้ำพักน้ำแรงหลังนี้ เป็นที่อยู่ที่ร่มเย็นของครอบครัว มีแต่กัลยาณมิตรที่ดีมาเยี่ยมเยือน เป็นบ้านที่นำพาสิ่งดีๆนำพาโชคลาภความสุขสมหวังมาให้นะคะสาธุ บ้านหลังนี้คือเป้าหมายของเราใน 2-3 ปีที่ผ่านมาค่ะ ปีเก่าผ่านไปแล้วมาเริ่มปีใหม่ยังมีเป้าหมายกันอีกนะคะ ใครมีฝันอะไรไปให้สุด เรายังมีศักยภาพซ่อนอยู่ โดยที่เราเองอาจจะยังไม่รู้ก็ได้ เป้าหมายปีหน้าจุ๋ยตั้งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ต้องทำให้ได้สู้ไปให้ถึงแบบไม่ถอย แต่ไม่กดดันตนเองทำทุกวันให้มีความสุข ขอให้ปี 2565 ที่จะมาถึงในวันพรุ่งนี้ เป็นปีที่ทุกคนมีความสุขมีความหวังรออยู่เช่นกันนะคะ เตรียม bye bye ปีเก่า 2564 เธอมาทำให้เราเข้มแข็งและไม่ประมาท bye นะ บ้าน PJ ร่มเย็นเป็นสุข PPKJWN Home สวายเล็บ อย่างไรทางทีมงานก็ขอแสดงความยินดีกับความสำเร็จในครั้งนี้ด้วยนะครับท่านผู้ชมนะครับ มีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจาก Very News Online ขอบคุณครับ